สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเมาส์เกมมิ่งไร้สายตัวเด็ดมาแนะนำ นั่นคือ Solakaka SM802 เมาส์ที่ให้feeling การใช้งานยอดเยี่ยม ทั้งเบา เร็ว แม่นยำ และราคาคุ้มสุดๆ การเชื่อมต่อ TriMode รองรับทั้ง USB 2.4 GHz Bluetooth และ USB Type-C DIY Hot Swap สวิตช์คลิกซ้ายขวา สามารถแกะเปลี่ยนเองได้ง่ายๆ มาพร้อมกับสวิตช์เกมมิ่งและสวิตช์เงียบ ให้เลือกตามสไตล์ที่คุณชอบ อีกทั้งยังสามารถหาสวิตช์แบรนด์อื่นมาเปลี่ยนใส่ได้ด้วยนะ เปลี่ยนสไตล์เมาส์ได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบโปร่งหรือแบบคลาสสิก ปรับแต่งตั้งค่าได้อย่างเต็มที่ โดยใช้โปรแกรมของ Solakaka DPI ปรับได้ตั้งแต่ 1,000 ไปจนถึง 10,000 เรียกว่าตอบโจทย์ทุกแนวเกมเลย แบตเตอรี่ 450 มิลลิแอมใช้งานได้ต่อเนื่อง รองรับการชาร์จขณะใช้งาน มีโหมดประหยัดพลังงานด้วยนะ ก็คือการปิดไฟ RGB โดยรวมแล้ว SM802 คือเมาส์ที่ครบเครื่อง คุ้มราคา ปรับแต่งได้เยอะ เหมาะกับทั้งเกมเมอร์ และคนที่ต้องการเมาส์ดีๆ ไว้ใช้งาน ใครที่สนใจลองหามาใช้ดูกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ